สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะมาไขข้อสงสัยนะสำหรับคำถามนะคะ ที่เม้นมามากแล้วก็ทักเข้ามาถามพี่มากเลยนะว่าการอยู่ในเรือนจำนะคะ มีคนทำผิดกฎระเบียบด้วยเหรอคะมีค่ะพี่จะบอกไว้เลยตรงนี้นะคะ คนที่ทำผิดกฎระเบียบนะคะ มากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นผู้ช่วยงานค่ะ ผู้ช่วยงานที่นะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ ให้ความไว้วางใจนะคะ ให้นะคะ นักโทษกลุ่มเนี้ยมาคอยดูแลหน้าที่ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ หัวหน้ากองงานนะคะ ผู้ช่วยหน้าบ้านนะคะ ที่คอยแบบเอกสารอะไรต่างๆนะคะ แต่ผู้ช่วยงานที่ว่าทำผิดก็มีเฉพาะบางคนนะคะ คนที่ดีก็มีค่ะ และพี่จะมาพูดถึงคนไม่ดีเลยคนนี้นะพี่แบบว่าจำฝังใจเลยค่ะทุกคนนะทำตัวแบบว่าโอ้โหใหญ่แบบเหมือนใหญ่คับฟ้ามาจากไหนค่ะนะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ให้ความไว้วางใจค่ะนะและสิ่งที่เขาทำเจ้าหน้าที่ไม่ทราบอยู่แล้วค่ะ ทุกคน บางทีนะพี่เจอกับตัวนะคะอ่าเดินเข้ามาในร้านเสริมสวยนะคะ แบบทำตัวแบบว่าใหญ่มากๆทุกคนนะแบบใช้คำพูดนะคะ นิ้วชี้ไปชี้มานะคะ พูดไม่ดีมีการบอกว่าเดี๋ยวสั่งทำโทษซะนี่แบบว่า คือมันหลาย ๆ อย่างทุกคนทำผมก็ไม่จ่ายตังค์นะคะ ที่พี่ไม่พูดอะไรเพราะว่าหัวหน้ากองงานเรายังไม่พูดเลยค่ะ คือปล่อยผ่านค่ะทุกคนแล้วเราเป็นแค่ลูกน้องอะเราก็ไม่สามารถจะพูดอะไรได้ใช่ไหมแบบทุกอย่างทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองนะคะทำนะคะ แต่จะต้องเราจะต้องนะเสียเงินให้เขานะอย่างเอกสารไม่ว่าเอกสารอะไรก็ตามนะคะ ที่ทางเรือนจำให้เราส่งยื่นกันกับเจ้าหน้าที่นะ พวกมันนะมีหน้าที่ทำนะคะ แต่เราอะจะต้องมาเสียเงินให้มันนะคะ ทุกคนถ้าไม่เสียก็ไม่ได้ มันก็ไม่ทำให้ไม่ส่งให้ค่ะ ทุกคนมันก็เป็นแบบว่า แบบนี้ก็หลายคนนะ คนนี้นะพี่แบบว่าจำหน้ามันได้เลยทุกคน ถ้ามันออกมาเมื่อไหร่แล้วเห็นมันเดินอยู่ข้างถนนนะ จริง พี่อยากจะขี่รถเหยียบแม่งเลยค่ะ คนประเภทนี้นะคะ มันก็ใหญ่แค่ในได้แต่ในคุกแหละค่ะ อยู่ข้างนอกมันก็คนธรรมดานะคะ อ่าแล้วมาพูดถึงความผิดกันต่อหลายอย่างค่ะ ที่ผู้ช่วยงานมันทำผิดนะ อะไรที่เขาห้ามนะคะ มันทำทุกอย่างค่ะทุกคนนะ แต่เวลานะคะ นักโทษด้วยกันนะคะทำผิดนะ โอ้โห มันทำแบบมันจ้องเอาเป็นเอาตายจริงๆทุกคนนะ ทำตัวแบบผิดแค่นิดหน่อยมันด่าแบบว่าด่าไม่ยั้งเลย มันก็จะมีพวกบางประเภทค่ะ มีทั้งเรื่องคู่นะคะ ที่ทำความผิดนะ เรื่องยานะคะอ่าเรื่องจดมงจดหมายน้อย ตีบงตีโบกกับผู้ชายนะคะ ก็มีแต่ผู้ช่วยงานเท่านั้นแหละค่ะ ที่จะกล้าทำนะคะ ก็นักโทษทั่วไปบางก็จะมีดื้อแค่บางคนเท่านั้นค่ะนะพวกคนนี้นะคะ เขาจะไม่พูดค่ะ เขาจะไม่บอกกันไม่แบบไม่ห้ามกัน แล้วก็จะไม่บอกกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เลยไม่ไม่มีใครทราบค่ะทุกคนนะดังนั้นนะคะ นักโทษด้วยกันนะคะ ก็ไม่มีใครอยากยุ่งค่ะ เพราะการที่นะคะจะกล่าวหาใครสักคนนะคะ ต้องมีพยานและหลักฐานค่ะนะเจ้าหน้าที่เขาถึงจะรับฟังนะ ถ้าเราไม่มีพยานแล้วไปว่าเขาเฉยๆนะ คนที่โดนทำโทษจะเป็นเราค่ะ คนดีก็มีเยอะนะคะ ผู้ช่วยงานในนั้นนะ พี่จะยกตัวอย่างเลยนะคะ พี่เบลล่านะคะ นางฟ้าบ้านใหญ่นะคะ ไปติดตามแกได้นะคะ ตอนนี้นะคะ พี่เขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงค่อนข้างโด่งดังเลยนะคะ เป็นแบบเป็นไอดอลของพี่เลยนะ พี่ออกจากคุกครั้งแรกนะคะ พี่เป็นคนที่แบบไม่กล้านะทุกคน เป็นการที่แบบอายมากเลยคนเราไปติดคุกมาพอพี่มาเจอพี่เบลล่านะ พี่แบบว่าเฮ้ย คนเราอ่ะมันผิดพลาดกันได้มันก็ดีขึ้นได้นะ พี่เบลล่าแบบว่า ฉีกกฎเลยอะทุกคน ถึงแกจะติดคุกมาก่อนแต่ชีวิตตอนนี้แกแบบว่ารุ่งเรืองดีมากเลยอะ เขาเป็นคนดีและนิสัยดีมากค่ะ พี่จากที่พี่เจอแกในเรือนจำนะคะ เป็นคนที่น่ารักพูดจาเพราะค่ะ แล้วแบบว่า คือแกน่ารักมากๆค่ะ บอกไว้นะคะว่าในเรือนจำนะ ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ ก็ให้เราเลือกคบเอาค่ะ